โอ้โห
ตายแล้วบอกว่าญี่ปุ่นแบบของแท้แบบว่าอาริกาโตโกไซมา
อาริกาโตโกไซมา
อาริกาโต
วันนี้ค่ะเป็นร้าน ZURU Contemporary Japanese Flavor นะคะคุณต้นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทั้งสองคนครับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ไงบ้างครับร้านเราเด่นเมนูไหนบ้างคะ
จริงๆ ZURU เนี่ยครับเปิดมาทั้งหมด8ปี
จ้ะ อ๋อ
ใช่ครับปีแล้ว
อยู่ตรงไหนเอ่ยสอบถามได้ไหม
จริงๆตอนนี้มี4สาขาครับสาขาแรกจะอยู่ที่บางนาหน้าโรงพยาบาลศิครินทร์ซอยลาซานครับสาขาที่2จะอยู่ที่รามอินทราซอย12ครับโครงการที่ชื่อว่าอีทปาร์คครับแล้วก็สาขาที่3อยู่ที่มาร์เก็ตเพลสนางนิจิสาทรนี่เองครับแล้วก็สาขาที่4จะอยู่ที่
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม
โครงการเดอะคริสตัลพาร์คเลียบด่วนรามอินทราครับจริงๆ ZURU เนี่ยมีความหมายเป็นแปลว่านกกระเรียนครับ
อ่า อืม
ใช่ซึ่งนกกระเรียนเนี่ยมีความหมายอีกว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสุขของญี่ปุ่น
ค่ะค่ะ
ค่ะ
พี่จะสังเกตว่าคนญี่ปุ่นชอบพับนกกระเรียน
จ้า
ใช่เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพด้วย
จ้า
ใช่
ค่ะแต่ไม่ได้มีเอามาทานเอามาอะไรไม่มีเนาะ
ครับ อ๋อไม่มีเมนูนกกระเรียนแน่นอนครับการันตี
โอเคโอเค
เป็นญี่ปุ่นอาหารป่า แต่ว่าวันนี้คัดสรรเมนูมาเยอะ
เยอะเลยครับ
จ้า
มากเลยค่ะ
เยอะมากเลย
ค่ะมา
อันไหนน่าสนใจสุดเลยวันนี้
จริงๆถ้าแนะนำ signature 2ตัวของร้านจะเป็น2จานหน้านั่นเลยครับครับ
ค่ะค่ะถ้าให้มองด้วยตาเปล่าน่าจะเป็นปลาไหลใช่ไหมฮะบริเวณนี้
ใช่ครับเป็นอุนางิเป็นปลาไหลครับ
ค่ะอูนางิ
ใช่
นะคะโอเคอันนี้แต่ว่าดูเหมือนว่าไม่ได้เป็นแบบว่าข้างล่างไม่ได้เป็นข้าวธรรมดา
ได้ครับ ใช่ครับเป็นข้าวที่คลุกสาหร่ายฮิจิกิครับ
ค่ะ
นี่
แล้วก็สาหร่ายฮิจิกิเนี่ยจะผ่านกระบวนการที่เราเอาไปต้มมาตามสูตร
ค่ะ
ค่ะ
ลับของทางร้าน
อืม ค่ะ
ตัวข้าวจะออกรสหวานแล้วก็อุนางิจะนุ่มครับ
อืม อ่า
แล้วก็เราจะอบพร้อมใบไผ่ที่
ค่ะ
แบบนี้เลย
พี่เห็นใช่ทีนี้มันก็จะได้ smoke ของใบไผ่ครับ
เอาก็เหมือนว่าอบเสร็จแล้วก็เปิด่มาให้อะไรอย่างงี้สาหร่ายฮิจิกินี่มันต้องมีแบบท่าทางต้องมีย่อมีอะไร
ใช ใช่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  ใช่
อุ้ยทำไมแม่ได้มาพร้อมข้าวอ่ะ
นี่อย่างงี้
นี่
โหโห
อุ้ยข้าวหอมมากเลยค่ะ
ครับซึ่งปลาไหลเราให้ครึ่งตัวเลยนะครับสำหรับ
ค่ะ อ๋อสาหร่ายนี้หนูเห็นที่เขาชอบขายออกมาแบบคลุกข้าวเอยอะไรเอยทำกับข้าวเอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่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 ครับใช่ใช่ใช่แต่เราเอาไปผ่านกรรมวิธีทีหนึ่ง
อร่อยอ่ะมีความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆเลยอ่ะ
อีกตัวหนึ่งจะเป็น
ใหญ่โตมาก
ข้าวผัดปู spider ครับแต่ว่าปูเนี่ยเราจะไม่ได้นำเข้าจากญี่ปุ่น
ค่ะ
อันนี้จะนำเข้าจากฝรั่งเศสครับ
ฮะ
ที่เห็นด้านบนก็คือเนื้อของเขาซึ่งตัวอันนี้กระดองเขาคือกระดองเขาเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเขาหนึ่งตัวเนี่ยจะได้เนื้อน้อยมากเราก็เลยรังสรรค์เป็นเมนูนี้ขึ้นมา
ปูฝรั่งเศสเฮ้ยไม่เคยทานเป็นปูฝรั่งเศสเลยเราต้องคุยกับเขาไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่
ไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง
บองซัว
ก็มองแต่ไรฟู เธอมาแป๊ลโอลิมปิก
เยอะแล้วปีก
มันมีอะไรบ้างอันนี้เนื้อของ
ครับ
ไม่เห็น
เขา
on top ก็จะ top แล้วก็จะมีไข่กุ้งที่เราใส่เพิ่มเข้าไปแล้วนี่
หลายอย่างเลย
จ้ะ
เป็นมันปูครับแล้วก็อันนี้เป็นอิกุระ
จ้ะ
ที่เราเลือกใช้ไซส์ใหญ่ครับ
อยากบอกวิธีการทานได้ไหมพอดีมันแบบว่าหนูก็ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างคลุกก่อนแบ่งแยกกันทานหรือว่ายังไงฮะ
วิธีการทานก็คือตักแล้วคลุกให้เข้ากันครับแล้วก็เป็นได้เลย
ในถ้วยอย่างนี้แล้วกัน
เรียบร้อย
ใช่ครับในถ้วยเป็นถ้วยแบบ
เนาะโอเค ได้ค่ะใช่
น่าอีสมาก
ใช่อิกุระเยอะหน่อยก็ได้นะคะหนูชอบ
ได้เลยคร
อื้อหือ
โอ้โหตายแล้ว
อ๋อตรงนี้มันมีเนื้อปูตรงนี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับมีเนื้อปู
เจอ
นะฮะ
ตรงนี้ด้วย
นี่นะคะ
ต้องค่อยๆดูนะครับคุณผู้ชมขา
แล้วตัวกล้ามตัวขาเขาเอาไปไหนครับ
จริงๆก็อันนี้คือคัดออกมาจากทั้งกล้ามทั้งตัวขาแล้วครับประมาณนี้
จ้ะ จ้ะ โอเคอ่ะตักให้น้องเอแคร์ได้เลยค่ะขอบคุณ
ได้ครับครับผม
น้องดูแลตัวเองได้
ค่ะ
ได้ครับ
นี่
หุยมันมีความหอมของปูชนิดนี้ที่นำเข้าจากฝรั่งเศสเขามีชื่อไหมฮะ
ใช่ครับ spider crab ครับ
Spider Crab
ใช่
มันเด่นยังไงครับปูชนิดนี้
จริงๆมันเป็นปูที่ขึ้นชื่อของฝรั่งเศสอยู่แล้วครับแต่ว่าเราพยายามนำเข้ามาเพื่อให้คนไทยได้ลองทานกันเยอะๆใช่
อืม
อุ้ยอันนี้อร่อยมาก
ใช่แล้วก็ตัวข้าวเนี่ยเราเอาไปผัดกับมันปูอีกทีหนึ่งด้วยครับมันก็เลยจะมีกลิ่นนิดนึง
ฮะ อุ้ยอร่อยมากเร็วเร็วต้องเร็วกว่านี้
เป็นไงครับ
อุ้ยข้าวดีมากเลยค่ะ
เนาะ
ข้าวมันมีความหอมนะคุณผู้ชมค่ะบอกกับว่า เวลาเขาเอาไปผัดกับมันปูมันจะมีความมันมันนัวๆเนาะ อร่อยอ่ะ
เพราะว่าแบบหลายร้านก็ใช้เป็นแบบข้าวตัวข้าวขาวธรรมดาแล้วก็ที่เอาไปคลุกกับน้ำส้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับข้าวญี่ปุ่น ใช่ครับ เดี๋ยวเราย้ายมาที่ฝั่งซาชิมิกันบ้างนะครับ
ได้เลยได้เลย
วันนี้ที่เอามาจะชื่อว่า Ten Star ซาชิมิครับก็จะมีทั้งปลาเนื้อขาวมีทั้งหอยมีทั้งแซลมอนแล้วก็มีทั้งกุ้งครับคือครบเลยในจานเดียวก่อนก็ได้ครับ
ในอันไหนนะคุณพี่ปานขาว
เป็นไฮมาจิก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นมาไดก็ได้
ฮามาจิ โอ้โห
โอ้โห
แล้วชิ้นอะ
แล้วชิ้นอ้วนมากคุณแม
ห่นากว่ากะโหลกศีรษะพวกเราอีกอะค่ะ จริงๆ
คือมันได้สัมผัสของปลาจริงๆเนาะ พอเราชิ้นมันหนามันเต็มคำมากๆ
ใช่ครับ
อุ้ยแล้วเนื้อหวานนะไม่มีกลิ่นคาวเลยนะ
ครับ
โอเควางไว้ก่อนนะเอาชูโทโร่ดีกว่า
อ่าชูโทโร่จะมีความมันระดับกลางใช่ครับ
เลิศเลิศเลิศ ตายละโชคดีจังเลยที่เมื่อเช้าโอนเงินทำบุญมาได้มาเจอร้านนี้
คือเนื้อปลาดีมากเลยอ่ะ
เนื้อปลาสดก็ได้เปรียบ
สดมาก
เพื่อเอาหอยมาลองหอยมา
ใช่หอยก็จะมีหอยปีกนกครับมีหอยเชลล์แล้วก็มีหอยสังครับ
ฮะ
สามตัว
คือ แซลมอนมันจะทำไมหรอ คือมันรอในจานอยู่นานแล้ว
<laughs>
อ้าวไม่เห็นนะ
ฉันขอกินได้ไหมล่ะ
เธอคิด ฉันมองไม่เห็นว่าเธอมีแซลมอนลอยอยู่ในจานนะ ฉันก็ไม่รู้ฉันก็เลยไปตำเลยอะ นี่ไง
คือจัดแล้วว่าสดอ่ะสดจัดอ่ะ
หอยเชลล์หวานจริง
จริงๆทุกที่ในญี่ปุ่นดีหมดเลยแต่ว่าฮอกไกโดจะดีเป็นพิเศษเพราะว่าน้ำเขาเนี่ยใช่ครับใช่ใช่
ตัวหอยเชลล์นี่เหรอคะ เหมือนเป็นถิ่นกำเนิดเขาอะไรอย่างงี้ของดีของเขา
ใช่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  ใช่ใช่ใช่ครับ
นี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นปลามาไดครับเป็นอีกหนึ่งปลาเนื้อขาวอันนี้เชฟจะเสิร์ฟพร้อมกับการอาบุริหนังหรือว่า burn หนังเพื่อให้ได้ texture อีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
เป็นยังไงครับ
อร่อย
คือปลาเนื้อขาวมันจะมีเสน่ห์ของมันอยู่แล้วเนาะบวกกับหนังที่มันมีการ burn มาแล้วว่าโอ้โหมันหอมมาก
เนอะ
อันนี้เป็นกุ้งที่เอาเข้าจากอาร์เจนตินาครับถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่ากุ้งแดงหรือว่าอากาเอบิครับใช่
อุ๊ย
ต้องกินแล้วเดี๋ยวอาร์เจนตินาเสียใจ
นี่ คือหนูกินมาเยอะหนูว่าร้านเนี้ยให้กุ้งตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
<laughs> โอ้โห
หวานมาก
เป็นยังไงครับหวานไหมฮะ
คำว่าหวานไม่เกินจริงนะ
อืม
ไม่เกินจริงเลยนะมันหวานจริงๆอ่ะ
นี่อะไรคะ
อันนี้เป็นยำเนื้อวากิวครับ วากิวที่เราใช้จะเป็นวากิวออสเตรเลีย แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นส่วน striploin ครับ
ยำตรงไหนอะ
อันนี้จะเป็นยำแบบญี่ปุ่นก็คือพี่แคร์เอาน้ำพอนสึครับเอาเนี้ยเอาเครื่องใส่ในน้ำพอนสึแล้วก็เอาตัวเนื้อเนี่ยไปจิ้มทานได้เลย
เอาเครื่องหมายถึง
อ๋อ
ใช่
เครื่องที่เป็นตัวนี้
ใช่ครับพวกหอมใหญ่อันนี้เป็นสาหร่ายไคโซอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหอมซอยครับ
อ๋อ ค่ะ อ้าม
อร่อยมาก
อันนี้สามารถเลือกความสุกได้นะครับว่าอยากได้ความสุกประมาณแต่ว่าทางร้านแนะนำเป็นมีเดียม
อืม
ค่ะ
ครับ
อันนี้มันคือน้ำอะไรนะคะ
เป็นพอนสึครับใช่
เป็น feel เปรี้ยวๆใช่ไหมฮะเป็น feel เปรี้ยวๆสดชื่นสดชื่นอย่างนี้ห่น่อยอะไรอย่างนี้
ใช่เป็น feel เปรี้ยวหน่อยจะได้ความ fresh หน่อยใช ครับใช่
ทางด้านนี้ค่ะมันมียำทางด้านนี้ค่ะ
ใช่ครับเรียกว่ายำครบรสครับหรือว่าซูเปอร์ทาทากิ
ค่ะ
ก็คือเอาวัตถุดิบจากญี่ปุ่นหรือว่าจากที่เรานำเข้ามาเนี่ยที่มีคุณภาพที่ดีครับเอามาผสมกับน้ำยำแบบไทยๆ ก็ได้ความแซ่บความเปรี้ยวอีกแบบหนึ่ง
อืม
อุ้ยจริงอันนี้แบบเหมือนกินได้เรื่อยๆตัดเลี่ยนตัดอะไรเธอ
ใช่ครับ ไปพี่เอแค่ลอง ครับ ใช่ครับ ในจานก็จะมีทาโกะปลาหมึกยักษ์ครับหอยปีกนกแซลมอนแล้วก็ปลาเงินทอดครับใช่
ค่ะ
นี่คนไทยชอบเนาะ
จริง
ใช่ใช่ใช่ feel คนไทยใช่ครับ
มันมีความเป็นซีฟู้ดซีอะไร
feel แซ่บ feel เอ่ย
อืม
เป็นข้าวหน้าเป็นด้งเป็นอะไรอย่างงี้ก็มีเหมือนกัน
ครับใช่ มีครับมีใช่ครับ
ถูกไหมฮะ ทุกอย่างเลยอุ้ยเลือกชิมสักอย่างดีกว่า
อ่ะอย่างด้งเป็นยังไง
อ๋อตัวนี้ครับที่เอามาก็คือทามังโงสึเกะด้งเป็นปกติก็จะมีข้าวหน้าปลาดิบที่เป็นปลาดิบธรรมดาแต่ว่าทามังโงสึเกะเนี่ยเราจะเป็นปลาที่หมักซอสที่ผสมกับขิงครับ
ค่ะ ตา
ซึ่งซอสทางร้านต้มเอง ใช่ครับเป็นซอสสึเกะ
เห็นเราจิ้ม
วิธีทานก็คือเจาะไข่ได้เลยครับ
อุ้ยตายละตายละตายละอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็
โอ้โหพี่กอด
แล้วก็เป็นปลาอันนี้ที่บอกว่าหมักมากับซอส
ใช่ครับ
ลาวาเยิ้มเลยอ่ะ น่ากินสุดๆข้าวอ่ะทำอร่อยมากเลยอ่ะ
นี่อร่อยเลยอ่ะ ในร้านยังมีเมนูอื่นๆมากกว่าอีก200ชนิดเลยใช่ไหมฮะ
หรือไม่มีแล้ว
มีเยอะกว่านี้ครับ
มีเนาะ
คือถ้าไปตอนเช้านี่คือเลือกเสร็จคือตอนบ่ายเลยครับ ต้องไปตั้งแต่ร้านเปิด
<laughs> กว่าจะเลือกเสร็จก็คือว่าอีกนานเลยอย่างนี้
ใช่ครับเพราะว่าร้านมีเมนูประมาณ 200กว่าเมนูได้
ค่ะ หนูเดินไปที่ปลานิดนึงดีกว่าไปแตะปลานิดนึงดีกว่า
ใช่ครับ ครับ
ปลาอะไรคะนี่
ตัวนี้คือปลาฮอกเกะย่างครับ
ค่ะ
จะเป็นปลาที่ หมักมาแล้วโดยที่เราไม่ได้ใส่เกลือหรือปรุงรสเพิ่มตัวเขาจะมีรสเค็มนิดๆอยู่แล้วครับอันนี้
ค่ะ จ้ะ
อืม
ทานคู่กับข้าวนี่สุดยอดมากครับ
อร่อยอ่ะ
อืม
ทำไงดีอ่ะ มีอูด้งด้วย
อืม
ใช่ครับก็อุด้งนี้จะเป็นจริงๆเราจะเห็นว่าเราเจออุด้งทุกร้านอยู่แล้วแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูที่เด็กๆชอบทานผมก็เลยเอามาว่ามันเป็นเมนูที่
ฮะ
ดู simple นะแต่ดูไม่ธรรมดาเราใช้คอมบุแล้วก็ปลาแห้งครับใช่เป็น
ค่ะ
อืม
main หลักของมัน
อืม แกอูด้งเส้นดีม
ช่วย
อืม
ากแล้วถ้ามาร้อนๆคือสดชื่นมาก คือแบบกินอาหารไปประมาณ10เมนู20เมนูแล้วมากินอูด้งปิดท้ายอ่ะ
อืม
จบ
คือเก่งเนาะ
เขาหรือเรา
กินอุด้งปิดท้ายได้เหรอ เจ้าหนูก็ทำไม่ได้นะ
ครับ
ฝากร้านหน่อยดีกว่าคุณต้นค่ะหลายคนคืออยากตามไปทานมากๆแล้วคืออร่อยมากๆเลยค่ะคุณต้น
ได้ครับ ได้ ได้เลยครับก็ร้านมีทั้งหมด4สาขานะครับสาขาแรกจะอยู่ที่บางนาหน้าโรงพยาบาลศิครินทร์ซอยลาซานสาขาที่2อยู่ที่รามอินทราซอย12โครงการอีสต์ปาร์คครับ
ค่ะ
สาขาที่3อยู่ที่มาร์เก็ตเพลสนางลิ้นจี่สาทรครับแล้วก็สาขาที่4อยู่ที่โครงการเดอะคริสตัลเลียบด่วนรามอินทราครับ
ค่ะร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
ร้านเปิด 11 โมงปิด 4 ทุ่มครับใช่เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยครับ
จ้า โอเค
ค่ะ
ครับ
นะคะตามไปทานกันได้นะคะ ZURU Contemporary Japanese Flavor นะคะวันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากนะคะ
ตามไปทานกันได้ครับ ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
นะค
ขอบคุณ
ค
ะ
ค่ะ
รับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ จ้ะหมดเวลารายการของเราแล้วนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่ครั้งหน้านะคะวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ